สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับครัวแม่นายนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วค่ะ เห็นที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเอใช่ไหมคะ นั่นก็คือนมโรงเรียนค่ะ เชื่อว่านะคะหลายๆบ้านเนี่ยตอนนี้เนี่ยจะต้องมีนมโรงเรียนเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยเด็กๆถือมาเนาะ ถือกลับมาแล้วปิดเทอมก็ไม่ทานกันใช่ไหมคะ บางคนก็กินไม่หมดเนาะ ก็ยังเหลืออยู่ในตู้เย็นค่ะ เยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ของแม่เอ๋เนี่ยตอนนี้มีของหลานแล้ว เพราะว่าลูกๆโตกันหมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีนมโรงเรียนแล้ว อันนี้จะเป็นของหลานทีนี้เนี่ยนมโรงเรียนที่เหลืออยู่เนี่ยเราจะทำอะไรกันดีนะคะอันนี้เดี๋ยวเราลองมาแปรรูปนะคะ วันนี้เราลองมาแปรรูปเมนูของนมโรงเรียนง่ายๆ นั่นก็คือเราจะนำไปทำนมข้นหวานใส่กระปุกเอาไว้ค่ะ ทีนี้วิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมง่ายมากๆ มีแค่2อย่างเองค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทำง่ายมากๆ แต่ว่าใช้เวลานิดหนึ่ง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมแรกนะคะ เราใช้นมโรงเรียนหรือนมสดรสจืดค่ะ นมโค 100% เนาะ 800 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ 340 กรัมค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้แต่สีเขาจะออกมาคล้ำหน่อยเนาะ ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เราก็นำน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็นมใส่ลงในหม้อเลยค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ไม่มีนมโรงเรียนเนาะ เราก็สามารถใช้นม UHT ที่เป็นกล่องก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นนมโคสด 100% ก็ได้ที่อยู่เราขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนาะ เป็นนมขวดนะคะ ก็ใช้แบบนั้นก็ได้ค่ะ แต่ขออย่าให้เป็นแบบพร่องมันเนยเนาะ เอาแบบที่เป็นนมโค 100% ไม่ได้ผสมใดๆอย่างนั้น เราเวลาทำเสร็จเนี่ยเราก็จะได้ความมันของตัวนมเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำไปตั้งไฟกันค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ ตั้งไฟแล้วคนตลอดเวลานะคะ 1 ชั่วโมงนี่เพื่อนๆคนไปเรื่อยๆเนาะ ค่ะ เราก็จะตั้งเขาไปจนกว่าเขาจะข้นเหนียวเลยค่ะ ก็ที่เอทำเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีกระทะทองเหลืองก็สามารถใช้กระทะทองเหลืองก็จะเซฟเวลาลงได้นะคะ ก็จะประมาณสัก 40-50 นาทีก็จะเสร็จค่ะ เพราะว่ากระทะทองเหลืองเขากระจายความร้อนได้ดีกว่าเนาะ ค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้เขาก็เริ่มข้นหนืดแล้วล่ะค่ะ เขาก็ใกล้จะใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากข้นหนืดประมาณนี้แล้วเราปิดไฟเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะเดี๋ยวเขาเย็นตัวลงเนี่ยเขาก็จะข้นเหนียวกว่านี้อีกค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เขาคลายความร้อนนิดนึงค่ะ หรือจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะคะ เราตั้งเขาไว้เลยค่ะ ให้เขาเย็นตัวนะ แล้วเดี๋ยวเขาจะข้นขึ้นเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มข้นขึ้นแล้วล่ะค่ะ ค่ะ สำหรับนมข้นหวานที่เราทำเองเนี่ย หลังจากเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะเป็นริมๆเล็กๆนิดๆนะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารใดๆเนาะ ก็เพื่อความสบายใจค่ะ และความปลอดภัยของเราก็ยังไงลองทำกันดูนะคะ
ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูนมข้นหวานจากนมโรงเรียนนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆบ้านเนี่ยสามารถทำได้แน่นอนนะคะ ส่วนผสมแค่2อย่างเองค่ะ นั่นก็คือนมเนาะแล้วก็น้ำตาลทรายแค่นั้นเองนะคะ จริงๆแล้วคือนมเนี่ยเขามีความหอมของตัวนมอยู่แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่กลิ่นนมเนยนะคะ ก็คือให้เขาได้กลิ่นธรรมชาติเนาะเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเขาทานเนี่ยบางทีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นมข้นหวานนะคะ มันก็จะเป็นครีมเทียมข้นหวาน ก็จะมีไขมันปาล์มอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำกินเองเนี่ยเราก็จะรู้ที่มาที่ไปเนาะก็สบายใจ 100% ว่าเราใช้นมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าบ้านไหนไม่มีนมโรงเรียนเราจะทำนมข้นหวานใช้นมอะไรได้ เพื่อนๆสามารถไปซื้อนมตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ค่ะ เป็นนมขวดเนาะขอให้เป็นนมโค 100% แล้วก็เป็นรสจืดนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้รสอื่น อาจจะใช้เป็นรสช็อกโกแลตก็ได้ เป็นนมรสช็อกโกแลตก็ได้เอามาทำนะคะ ก็ต้องลองดูเนาะแต่ว่าโดยปกติเนี่ยเอกเคยทำแต่แบบที่เป็นนมโค 100% นะคะ เป็นรสจืดเนาะก็ลองทำกันดูค่ะเพื่อนๆเป็นเมนูง่ายๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยสำหรับเมนูนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปว่าเราจะเอานมข้นหวานจากนมโรงเรียนเนี่ยไปทำอะไรกันได้อีกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนี่ยต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ YouTube ก็จะแจ้งเตือนไปเวลามีคลิปใหม่ๆเนาะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการรับชมทางช่องทาง Facebook Fanpage ครัวแม่นาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทางช่องทาง TikTok แล้วก็ IG ครัวแม่นายด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Loo, loo, skip to my loo. Skip to my loo, my darling.